พี่ปุณ
ฮะ
ทำอะไรครับน้องๆรออยู่ครับ
อ้าว นี่กำลังดูบอร์ดที่น้องจัดมาเลยครับเพราะว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมนะที่บอกว่า You Channel เนี่ยภูมิใจนำเสนอมากๆกับกิจกรรม
อ๋อ ครับ อ่าฮะ
You รักโลกปีสองนะภายใต้หัวข้อ Save the Earth นั่นเองนะฮะ
ใช่แล้ว
ซึ่งน้องเนี่ยออกไอเดียบรรเจิดมากแต่ละคนนะโอ้โหจัดบอร์ดมาอย่างสวยงามนะสีสันสดใสมากๆเลยฮะ
อ่าฮะ อ๋อเลยประเมินใช่อยู่ใช่ไหมว่าไหนจะชนะดีอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ นี่จะบอกเลยถ้าเกิดให้เราสองคนเป็นกรรมการนะ
อุ้ยยากยากมากๆในการตัดสิน
ถูกต้องแต่ก็ทีมไหนชนะนะครับ
ครับพี่
จะได้รับนะครับทุนการศึกษาจากช่อง You Channel ไปเลยนะฮะเดี๋ยวต้องคอยลุ้นกันนะครับว่าทีมไหนชั้นไหนนะจะเป็นผู้ชนะไปนะครับ
ถูกต้องครับ ครับผมและสำหรับวันนี้เราเนี่ยต้องบอกว่าเราขนศิลปินมาเพียบเลย
เหมือนเดิมเลย
จัดความสนุกความมันให้อย่างแน่นอน
นี่เลยครับผมว่าทางช่อง You Channel นะครับร่วมกับรองเท้าแกมโบนะจัดกิจกรรมสุดมันสุดจี๊ดกับกิจกรรม
ครับผม
School Music Lover
School Music Lover อ่า
มาให้น้องๆเนี่ยได้มันกันอย่างแน่นอน
ถูกต้องและมันนี้ต้องเราต้องมีศิลปินกันด้วยซึ่งเราขนมาเพียบเลยรวมถึง
อ่า
เอ็ม ซี ในช่อง You Channel ของเราขนมาทั้งหมดเลยเมื่อพี่โดงพี่เอียงพี่วินแล้วก็สาวพลอยรวมถึงพี่กราฟของเราด้วยนั่นเอง
ครับ อ่า รับรองว่าจะมามอบความสนุกให้กับน้องๆอย่างเต็มที่เลยนะฮะ
ใช่แล้วครับผม
แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับกับความมันความสนุกสุดจี๊ดกับกิจกรรม
ครับ
School Music Lover นะ
ครับ
แล้วเราสองคนเนี่ยต้องขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันบนเวทีนะครับ
ใช่แล้ว
เสียงกรี๊ดดังขนาดนี้ไปเจอกันเลยดีกว่าครับกับเจมส์เจเจ
อ่ามีวิธีบอกรักชัดๆยังไง บอกคนที่เราชอบเนี่ย บอกชัดเจน พี่มีวิธีบอกชัดกว่านี้ อยากรู้ไหมอะไร
อยากบอกให้ฟัง ว่ารักเธอตรงไหน แต่ก็ไม่รู้ว่าเธ คิดยังไง เธอไม่รัก แต่ฉันก็เสียใจไม่ได้ ไว้จะให้ทำใจยังไง คนนี้ไปไกลแค่ไหนถึงจะทำได้ ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน ขยับมาสัมผัสมารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหม แค่ยอมให้หัวใจต้องตัวกัน เธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่เจ็บไม่รักเธอ
อยากว่าว่าว่าอยู่คนเดียวมันจำเจ Oh girl just want you better สอบตัวจีบได้ไหม ยอมให้คุณทั้งตัวยกให้เลยทั้งใจ มีไหมใครโสดโปรดจีบผมที
ลองมารักฉันดู ช่วยคำตอบช่วยเธอบอกก่อนที่ฉันจะหัวใจวาย
ฟ้านะคะทุกคนอาจจะรู้เรื่องรู้จักพี่แล้ว พี่ก็ชื่อฟ้าแหละค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อ กัญญามัญญานนท์ค่ะ ชื่อเล่นว่า
ไอ้ย่าโอ้โห
เดี๋ยวก่อนเราก่อนเลย
โอ้โห สุดยอด โอ้โห
ส่วนน้องกิ๊กกับผมได้รองเท้าของแกมโบไปนั่นเองนะครับ
เป็นยังไงก็
Happy Birthday to you ครับอาจารย์ครับจุ๊บทีนึงครับผมโอ้โห ครับ เรามาร่วมร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้อาจารย์เขาดีไหมครับ
ดีไหม
ดีไหม
อ่า
Happy birthday to you
เย้โอ้โหเป็นไงบ้างครับผมภาพความมากับคอนเสิร์ตของเรานะฮะโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ
ถูกต้องเราจัดเต็มทุกโรงเรียนอยู่แล้วอ่า
เออเสียงกรี๊ดที่สุดยอดเลย